สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อกุ้งไม่ลอกคราบ หรือว่าลอกคราบช้า แล้วมีอาการแคะแกนเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วเราสามารถแก้ไขได้อย่างไร เพื่อที่จะให้กุ้งเราเนี่ยกินอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็โตตามอายุที่ควรจะเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การลอกคราบของกุ้งก่อนนะคะ โดยปกติเนี่ยกุ้งจะใช้เวลาในการลอกคราบประมาณ 7-8 วันนะคะ โดยที่จะลอกคราบเยอะในช่วงวันพระนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราต้องใส่แร่ธาตุเข้าไปช่วย เพราะว่ากุ้งเองเนี่ยเขาลอกคราบปุ๊บเนี่ยเขาต้องการสร้างเปลือกเลย เพราะฉะนั้นแร่ธาตุในบ่อเนี่ยก็ควรที่จะมีเพียงพอต่อการสร้างเปลือกนะคะ เพื่อที่จะให้ทำให้เขาเนี่ยลอกคราบได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็สร้างเปลือกได้อย่างสมบูรณ์ แต่ว่าทุกครั้งที่เขาจะลอกคราบนั่นหมายความว่าร่างกายเขาจะต้องสะสมพลังงานที่เพียงพอก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะลอกคราบได้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะพูดออกเป็น2สาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้กุ้งเนี่ยลอกคราบไม่ได้หรือว่าลอกคราบช้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือการสะสมพลังงานที่ไม่เพียงพอนะคะ และการสะสมพลังงานที่ไม่เพียงพอเกิดจากอะไร เกิดจากการที่บางครั้งเนี่ยอาหารที่เราให้เนี่ยค่ะ มีโปรตีนน่าจะเพียงพอต่อความต้องการแล้ว แต่ว่ากุ้งเองเนี่ยยังได้รับไม่เพียงพอ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องใส่สารเสริมเข้าไปช่วย เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเองก็ดี เป็นกรดอะมิโนเองก็ดี เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึม ที่สำคัญเนี่ยพวกวิตามินแร่ธาตุแล้วก็แร่ธาตุรองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ใช้ในการลอกคราบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเสริมตรงนี้เข้าไปเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีการลอกคราบที่เป็นไปตามวัฏจักรมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่คนเลี้ยงกุ้งทุกคนนะคะ ก็คืออาจจะได้สัมผัสและได้ใช้อยู่ตลอดก็คือเป็นกลุ่มพวกบำรุงตับนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนสายสั้นนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการย่อยและการดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ากุ้งเขากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่าสารอาหารเนี่ยไม่สามารถดูดซึมได้หรือว่าขับเป็นกากใยมากๆเนี่ย กุ้งเขาก็จะไม่สามารถที่จะดึงพลังงานมาใช้เพื่อการลอกคราบได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกสารเสริมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็เลือกเอาที่ตอบโจทย์กับกุ้งของเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากว่าการเลี้ยงกุ้งนะคะ เราไปเช็คยอแล้วรู้สึกว่ากุ้งเราโตช้าผิดปกติ หรือว่าดูแคะแกนนะคะ ก็มันมีตัวช่วยดีๆตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวกระตุ้นลอกคราบนะ ตัวนี้เป็นเอนไซม์นะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยกับกุ้งมากๆเลย เขาจะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองของกุ้งนะคะ ให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสมบูรณ์พร้อมที่จะลอกคราบแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต่อจากนั้นคือ เราต้องสร้างน้ำหรือว่า แร่ธาตุในน้ำเนี่ยให้เพียงพอต่อการที่กุ้งจะสามารถลอกคราบปุ๊บแล้วสร้างเปลือกได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าหากว่าในน้ำเราเนี่ยมีแร่ธาตุที่ไม่เพียงพอ ก็เราสามารถจะใส่ตัวพวกกลุ่มสร้างเปลือกเข้าไปช่วยได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเมื่อลอกคราบปุ๊บจะสร้างเปลือกได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่ตามกันไปได้เลยนะคะ การที่กุ้งไม่ลอกคราบหรือว่าลอกคราบช้านะคะ ถ้าไม่ได้เกิดจากโรคอื่นๆนะคะ วิธีนี้จะสามารถทำให้กุ้งกลับมากินอาหารแล้วก็ลอกคราบได้เป็นปกติยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสาเหตุที่2นะคะ ที่ทำให้กุ้งลอกคราบช้าหรือว่าลอกคราบไม่ดีแล้วก็แคะแกนเนี่ยนะคะ ก็มาจากเชื้อ ESP นั่นเองนะคะ ผู้เลี้ยงกุ้งคงได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆเลยนะคะ โรคนี้เกิดขึ้นทีไรจะเป็นลักษณะของการแตกไซส์ที่เรารู้จักกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของหลังขาวที่เราสังเกตได้แบบยกยอมาก็คือสังเกตได้เลยว่ามีลักษณะหลังขาวนะคะ กลุ่มพวกนี้เองก็จะทำให้กุ้งเนี่ยไม่โตนะคะ แล้วก็มีอาการแคะแกนหรือว่าแตกไซส์นั่นเอง ตัวเชื้อ ESP นี่นะคะ จะตายได้ด้วยความร้อนแล้วก็ตายได้ด้วย pH ที่สูงหรือว่า pH ที่เป็นด่างจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราอยากป้องกันบ่อของเราเนี่ยไม่ให้มีเชื้อ ESP เนี่ยก็คือการทำ pH ในบ่อให้สูง มากกว่า 11 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 14 วันนะคะ เพราะว่า host ของตัว ESP เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 14 วันนะคะ หากไม่สามารถยิงเข้าไปอาศัยได้อยู่ในตับอ่อนหรือว่าในสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ ตัวเขาก็จะตายลงไปค่ะ แต่ถ้าเรามาพบเชื้อนี้อยู่ในตับกุ้งแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือการใช้สมุนไพรที่มีความร้อนนะคะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้หากว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัย แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการกำจัดสักนิดนึง เพราะว่า host ของตัว ESP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14 วันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้อาจจะต้องใช้ยาวหน่อย แต่ก็จะสามารถเคลียร์เชื้อ ESP ออกจากตับอ่อนของกุ้งได้นะคะ ส่วนที่ว่า ESP เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดขี้ขาวเนี่ยก็มีส่วนเลย เพราะว่าเมื่อกุ้งไม่กินอาหารร่างกายอ่อนแอแล้วตับอ่อนถูกดึงพลังงานไปเนี่ยก็ไม่แปลกนะคะที่จะทำให้กุ้งอ่อนแอแล้วก็มีลักษณะขี้ขาวเกิดขึ้นได้ หากว่าเรากำจัดเชื้อ ESP ออกจากตับอ่อนของกุ้งได้เนี่ยนะคะ ก็จะลดปัญหาในเรื่องของการแคะแกนแล้วก็ในเรื่องของการไม่ลอกคราบได้นะคะทำให้กุ้งสามารถกินอาหารได้เป็นปกติ แล้วก็เจริญเติบโตได้นะคะ สามารถทำกำไรให้เราได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการที่กุ้งแคะแกนหรือว่ากุ้งลอกคราบไม่สมบูรณ์เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าทุกคนจะใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหา แล้วทำให้กุ้งเนี่ยเราเลี้ยงและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหรือว่ากดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ เราจะมาอัปเดตการแก้ปัญหากุ้งต่างๆ ที่เราพบนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ